สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้ายาอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง SK ทำไปเรื่อยน้าจะพาไปเก็บฟลายชีทหรือทาร์ปยังไงนะครับ ในขณะที่มันยังเปียกให้ไม่สกปรกไม่เปิดดินนะครับ เก็บกลางอากาศกันเลยทีเดียว วันนี้เราก็มาใช้สถานที่ของลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ลำตะคองนะครับ มาดูกันว่าน้าจะเก็บยังไง เพราะที่นี่น้ำค้างแรงมากและน้าไม่รอให้มันแห้งน้าจะเก็บก่อนเลย เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็จะมาถอนสมอเก็บเชือกเนาะม้วนเชือกให้เรียบร้อยนะครับ เชือกก็เปียกเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องแยกเชือกก็ม้วนเก็บเลยทีเดียว เอ่อเดี๋ยวดูน้าเก็บเชือกกันไปก่อนครับ ก็ในส่วนสำคัญนะครับ การเก็บเชือกให้เป็นระเบียบแล้วก็ที่แกะใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก มันจะสะดวกกับการใช้งานในครั้งต่อไปของเรานะครับ ตัวนี้ลองหาวิธีการเก็บกันดูครับว่าชอบแบบไหน บางคนก็เฮ้ยทำไมถึงไม่รอให้มันแห้งอันนี้ก็คือเราจะเก็บให้ดูว่าเก็บตอนเปียกเป็นยังไง แล้วเราก็มีทริปที่จะไปต่อด้วยครับ เราเลยไม่สามารถรอให้แห้งได้ เราเลยต้องเก็บตอนที่มันยังเปียก เดี๋ยวเราจะไปตากเพิ่มทีหลังนะครับ นี่นะครับม้วนทำอย่างนี้ทั้งหมดทุกมุม ในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในการเก็บแบบนี้นะทุกคนที่จะขาดไม่ได้ก็คือเสานะ เสาต้องมีความสูงมากกว่าฟลายชีทเราพับแล้ว ได้ขนาดเท่าไหร่เสาต้องสูงมากกว่านั้น เช่นฟลายชีทของน้าขนาด สี่จุดห้า เมตร เสาน้าก็ต้องสูงมากกว่า สองจุดสองห้า เมตร อย่างเงี้ย เพื่อให้ฟลายชีทเราลอยจากพื้น พอมันถูกพับครึ่งใช่ไหม มันจะต้องลอยจากพื้นเพื่อไม่สกปรก ก็ลองเลือกหาเสาให้เหมาะสมกับฟลายชีทหรือทาร์ปเรานะ เพราะว่าสำคัญเลยถ้าเสาเราต่ำกว่าฟลายชีทเราพับครึ่งเนี่ย มันจะลากพื้น พอเราเก็บแบบเนี้ยมันก็จะสกปรกในขณะที่มันเปียกนะ แต่ถ้ามันแห้งมันก็ไม่เป็นไร มันสามารถ อ่า ทุกคนและที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะ เกียมถุงดำหรือเกียมถุงที่เราจะมาใส่ตัวฟลายชีทหรือทาร์ปเราเนี่ยให้พร้อมก่อนนะ พอเวลาเราม้วนเสร็จเดี๋ยวเราเก็บลงถุงเลยเพื่อจะนำไปตากอีกสถานที่หนึ่งหรือไปตากอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็แต่ที่ฝากไว้ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ เพราะมันจะเกิดเชื้อราหรือเหม็นอับได้นะ ก็รีบไปตาก นี่ครับ หลังจากเราได้ อย่างนี้นะ เก็บอย่างนี้ทั้งทั้งหกมุมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าเราจะ นี่นะ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เราม้วนเชือกเสร็จหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนสำคัญของ เราก็คือนะครับ นี่ บางคนบางคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่เอียงเสาแล้วเอาตัวนี้แขวนถ้าเอียงเสา ฐานของเจ้าตัวฟลายชีทเนี่ยนะครับ ก็จะ โดนพื้น นะครับ วิธีของผมก็คือ หาที่รองเท้า แล้วก็เอา เนี่ยครับขึ้นไปคล้องบนตะขอด้านบนเห็นไหมครับ นี่เนาะเป็นวิธีที่จะไม่ทำให้เจ้าตัวฟลายชีทของเราเปิดดินนะครับทำอย่างนี้ทั้งสองมุมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย เอาลงนะครับ นี่เนาะ ครับก็นี่ครับเดี๋ยวเราก็เอามุมนี้ขึ้นอีกมุมนึงมุมนี้จะจะจะขึ้นยากหน่อยเพราะมันตึงนะครับ แต่ก็ ขึ้นได้อยู่นะครับ นี่นะครับมุมนี้เราเราจะย่อเสาแล้วนิดนึงนะครับ เดี๋ยว นะครับ แล้วก็ปลดลงนะครับเทคนิคคือต้องดึงให้ตึงนะครับ ฝั่งต้องดึงให้ ให้ตึงเลยทีเดียวถ้าไม่ตึงนี่ ล้มนะครับเสามันมันจะล้ม ต้องดึงมาให้ตึง นี่ครับ ดึงให้ตึงนะครับแล้วก็พับ เนาะ ผมก็จะค่อยๆนะครับ
ก็ เดี๋ยวเราก็จะ ม้วนไปจนสุด ปลายของอีกเสาหนึ่งที่สำคัญตรงนี้ต้องเน้นเรื่อง
นะครับ
จังหวะการดึงให้ดีนะถ้าหย่อนเมื่อไหร่เสาจะล้มแล้วมันจะ เปิด ดินนะครับ อันนี้ ข้อสำคัญเลยต้องระวังให้ดี จับจังหวะให้ได้ดึงให้ตึงพอประมาณเนาะอันนี้ต้องลองทำสักครั้งสองครั้งก็เดี๋ยวก็จะรู้จังหวะเองนะครับ
นี่นะครับเราก็จะ ค่อยๆพับอย่างนี้ไปนะครับ จน จนสุดปลายเสานะครับแค่เกือบสุดปลายเสาคิดว่ามันไม่ มันไม่ตกดินนะครับก็สามารถเอาเสาลงได้ละ อันนี้ผมก็คิดว่าขนาดนี้น่าจะไม่ ไม่ไม่เปิดดินแล้วเนาะ นี่ พอไม่เปิดดินแล้วก็ เอาเสาลงได้แล้วนี่ อ่ะพอคิดว่าไม่เปิดดิน โอเค
โอเค คราวนี้เราก็ได้ครับ แล้วก็เก็บใส่ถุงดำเพื่อที่จะไปตากอีกที่หนึ่ง เรียบร้อย อันนี้นะครับ แล้วก็เก็บพร้อมแล้ว นี่ครับ พร้อมที่จะไปตากต่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บ เจ้าตัวเต็นท์นะครับ ที่ขณะเปียกเนาะ เราต้องแยก
มาตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการล้มเต็นท์กันแล้ว
เอา
ก็เดี๋ยวน้าจะออไปอย่างเร็วๆเลยนะ เผื่อ ใครอยากจะดูวิธีการเก็บ เต็นท์รุ่นนี้นะ เก็บยังไงก็น้าทำวิดีโอไว้แล้วเข้าไปดูกันได้ ตอนนี้ก็รวบรัดเลย ก็ เก็บ outer ออกก่อนเนาะ ด้านนอกเปียก เอาไปตาก ส่วนด้านในไม่เปียกเนาะ ก็เก็บลงถุง แล้วก็เดี๋ยวเราไปตากกันแล้วก็ค่อยเก็บเข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เช็คเรื่องความสะอาดให้ดีนะ เต็นท์พวกนี้ถ้าสะอาดหรือ ดูแลไม่เปียกชื้นก็จะอยู่กับเราได้นานไม่เหม็นอับนะครับ ฝากไว้เนาะ ดูแลเขาหน่อยจะได้อยู่กับเราไปนานๆ อันนี้นะก็เก็บลงถุงเสร็จแล้วก็พร้อมเดินทางต่อ ไว้พบกันใหม่วิดีโอฉบับหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาเนาะ เดี๋ยวนะมีเทคนิคดีๆอะไร จะได้มาแนะนำอีกนะครับ ก็กด แชร์กด ติดตามหรือทักมาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณครับ